สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคืนวันศุกร์ วันนี้ War Robots มีการแจกหุ่นยนต์ไททันนะครับหุ่น Minos นะครับ และก็แจกเหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญนะครับก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้อะไรมานะครับ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับเราได้ชิ้นส่วนปืน ห้าร้อยชิ้นนะครับปืนใหม่นะครับแล้วก็ผมมีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับเปิดมาได้เป็นเหรียญเงินนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดต่อกันเลยนะครับสำหรับเหรียญเงิน ซึ่งเปิดมาก็จะได้เป็น ตัวหุ่นเนเธอร์นะครับซึ่งผมก็มีอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะไปอัปเกรดในส่วนของยานแม่นะครับตัว Battle Ship นะครับตัวแรกที่ผมอัปเกรดก็คือ ตัวทอนะครับ ก็จะอัปเกรดโดยใช้ ชิ้นส่วนของทอนะครับที่เราได้มานะครับ ซึ่งก็จะอัปเกรดให้เป็น Max Level ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง Max Damage สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ เปอร์เซ็นต์ชาร์จอยู่ที่หนึ่งร้อยและก็ระยะเวลา Duration Effect อยู่ที่แปดวินะครับซึ่งใช้ชิ้นส่วนของทอไปทั้งหมดอยู่ สองหมื่น ชิ้นส่วนด้วยกันนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะอัปเกรดนะครับก็เป็นตัว ยานแม่ชื่อว่า Frozen นะครับ Frozen Scorn สำหรับตัวนี้ก็จะมี ในส่วนของ ตัว Damage สูงสุดก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน ต่อวินะครับก็จะเป็นตัว Dot Effect นะครับ แล้วก็ระยะเวลาติด Effect อยู่ที่แปดวินะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ Max Charge Speed สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ชิ้นส่วนของ Frozen ไปทั้งหมดอยู่ สองหมื่น ชิ้นส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับยานแม่ที่เราจะอัปเกรดชื่อว่า Northlight นะครับตัวนี้จะเป็น ยานแม่สำหรับสนับสนุนตัวดีเลยนะครับซึ่งจะ เพิ่มเลือดและก็เพิ่ม โล่ให้เรานะครับ ซึ่งเลือดสูงสุดที่ตัวนี้จะ เพิ่มให้ตัวหุ่นยนต์ของเราได้ก็อยู่ที่ หนึ่ง แสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็ เพิ่มแต้มป้องกันอยู่ที่ห้าสิบแต้มครับ ซึ่งใช้ ชิ้นส่วนของ Northlight ไปทั้งหมดอยู่ สองหมื่น ชิ้นส่วนครับอันนี้ผมมีไปแล้วตัวหนึ่งครับผมขายไป ก็เอาเงินกลับคืนมา ก็ตัว Frozen ผมก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ขายไปว่าจะได้เงินเท่าไหร่สามล้านกว่านะครับ ก็ตัวต่อไปที่ผมจะขาย ก็จะเป็นตัว Frozen ผมเหลืออยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ทอนะครับ มีสองตัวเดี๋ยวขายไปตัวหนึ่งครับ ก็ได้เงินกลับคืนมาอยู่ห้าล้านนะครับ แล้วก็ Frozen อีกตัวหนึ่งครับ ห้าล้านเช่นกัน สำหรับวันนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ ก็เป็นอีเวนท์ที่ Pixonic เขาแจกหุ่น Minos นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลอง ตัวยานแม่ที่สนับสนุนจาก ตัว Battle Ship นะครับ ตัวแรกที่ผมใส่มาเป็นตัวทอนะครับ เดี๋ยวลองโยนใหม่ โยนไปไม่โดนนะครับเมื่อกี้ หรือว่า ทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนมากจะต้องใช้กับหุ่นที่อยู่นิ่งๆนะครับ ถ้า วง วง damage ของทอนี้มันไม่ค่อยกว้างนะครับ จะไม่เหมือนกับพวก Frozen นะครับ อย่างตัวนี้ครับ อยู่นิ่ง ก็เรียบร้อยครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นหุ่นไทปอนนะครับ มีเลือดอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามารถคิวได้นะครับ จากยานแม่ที่ support จากทางอากาศนะครับ เนี่ยครับ อย่างเมื่อกี้ผมยิงไม่ได้ ผมก็ใช้ยานแม่เป็นตัว support ให้ครับ อย่างหุ่นตัวนู้นครับ เอโรบุส เลือดเต็มร้อยนะครับ เมื่อสักครู่ ที่ผมโยนทอไป ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งระยะ ของตัว support นี้ก็จะอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับ มาดูตัวนี้ครับ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโยนไปที่ตัวไกลที่สุดนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เมตร ตัวนี้น่าจะเป็นหุ่นบีฮิมอสนะครับ เนี่ยครับ จากเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนทอเข้าไปดอกเดียว เรียบร้อยเลยครับ ส่วนตัวนี้ เป็นระยะใกล้นะครับ ที่ผมลองโยนทอเข้าไป ช่วงนี้ เซิร์ฟเวอร์ ของ Pixonic น่าจะมีปัญหานะครับ มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ หรือว่าเป็นที่เน็ตของผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมลองโยนไปที่ตัวใกล้นะครับ ระยะ สองร้อย สองร้อยกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวโยนทองไป แอบหลังเสานะครับ ไม่งั้นไม่รอดนะครับ เรียบร้อยครับ โดนทอคิวไป ส่วนมากผมจะชอบใช้ ตัวทอเป็นตัวสนับสนุนนะครับ เพราะว่า ทำ damage ได้เยอะนะครับ แล้วก็ บางทีเราไม่สามารถยิงคู่ต่อสู้ได้นะครับ โดนแอบอยู่อะไรเงี้ย ก็ใช้ เนี่ยครับ อย่างระยะเนี้ยผมอยู่นอกระยะยิงเราก็ ใช้ทอไปนะ เมื่อสักครู่นี้เลือดอยู่เต็มร้อยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะเป็นหุ่นบิฮิมอสนะครับ อย่างนี้ครับ น่าจะเป็นหุ่นไทปอนครับ เลือดจากหนึ่งร้อยนะครับ ตอนนี้ค่อยๆลดลงครับ ซึ่งระยะเวลาติดเอฟเฟกต์ของมันอยู่ที่ แปด วินะครับ เนี่ย ถ้านับมา แปด วิ เลือดเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ถือว่าแรงมากครับ damage นี้ผมเปลี่ยนมาใช้โฟเซนแล้วนะครับ โฟเซนนี้จะเป็น เป็นตัวสนับสนุนเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะทำ damage ได้น้อยกว่าตัวทอนะครับ ว่าวงกว้างของการทำ damage ของมันจะกว้างกว่านะครับ จะสังเกตเมื่อสักครู่ หุ่นยนต์ฝั่งตรงข้ามสามตัวนะครับ จะโดน damage หมดทุกตัวเลยครับ แล้วก็มันจะเพิ่มโล่ให้กับเราเยอะนะครับ เนี่ยอย่างเช่นนี้ผม ยิงไปผมได้โล่มา เก้าหมื่น กว่าครับ อันนี้ก็ยังเป็นโฟเซนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมวางไปที่วงล้อมนี้ครับ สามหุ่นยนต์ตัวนี้ เนี่ยครับ ติดเอฟเฟกต์ทุกตัวนะครับ มันจะค่อยๆลดนะครับ แต่ damage มันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เจ็ดพัน ต่อวินาทีครับ ซึ่งระยะเวลาติดเอฟเฟกต์มันก็อยู่ที่ แปด วิ ซึ่งถ้ารวมๆแล้วก็ ไม่กี่หมื่นนะครับ ถ้าเทียบกับทอแล้วก็ ยังถือว่าน้อยนะครับ อันนี้สลับมาเป็นทอแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมตายไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมโยน ทอไป ซึ่งก็ทำให้คู่ต่อสู้ ตายไปด้วยนะ นี่ครับ โยนไปเมื่อสักครู่เป็นหุ่นไทฟอนนะครับ เลือด ลดลงมาเยอะมากนะครับ เนี่ยลองอีกทีครับ ไทฟอนตัวนี้ เนี่ยครับ ลดไป ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวผมโยนไปตัวไกลนู้นครับ น่าจะเป็นหุ่น ที สิบ นะครับ sniper นะครับ เรา เข้าไม่ถึงนะครับ ซึ่งหุ่น ที สิบ ติดมากับปืน ริปเปอร์นี่ สู้ยากมากครับ โกงมากครับ จะบอกว่าสู้ไม่ได้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวสักพักก็คงโดน nerf ครับ ตอนนี้พิกโซนิกกำลังกอบโกยตังอยู่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมโยนไปอีกทีหนึ่งครับ ตัว ที สิบ ตัวไกลนู้นนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ขอมาสักทีหนึ่งร้อยแล้วผมจะโยนไป sniper ตัวนู้นนะครับ เนี่ยครับ เลือดเหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อสักครู่ เรียบร้อยครับ ถือว่าทำ damage ได้ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ หุ่นยนต์ของไททันมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอต่อไป ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ หุ่นไทฟอนนะครับ จาก เจ็ดสิบ ลดลงมาเหลืออยู่ เรียบร้อยครับ เลือด ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ